ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าหน้าที่เจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมารยักษ์สียักษา เหล่าครุฑทั้งหลายนะเหล่าเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรม นะแล้วก็เหล่าจิตญาณทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาคม เวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตเดชพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่ได้เคยครอบงำ
ที่ได้เคยครอบงำ เคยแทรกแซงจิต
เคยแทรกแซงจิต
แทรกแซงนิมิต
แทรกแซงนิมิต
ชักจูงจิต
ชักจูงจิต
เคยล่อลวงหลอกลวง
เคยล่อลวงหลอกลวง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ผู้คนทั้งหลาย
ผู้คนทั้งหลาย
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยอภิญญา
ด้วยอภิญญา
อิทธิฤทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
ด้วยนิมิต
ด้วยนิมิต
การสร้างภาพและเสียง
การสร้างภาพและเสียง
การใช้คำพูด
การใช้คำพูด
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
บิดเบือนความเป็นจริง
บิดเบือนความเป็นจริง
เพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน
เพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน
การแทรกซึม
การแทรกซึม
การปั่นจิตปั่นใจ
การปั่นจิตปั่นใจ
ในหมู่ผู้โปรด
ในหมู่ผู้โปรด
การกลั่นแกล้งรังแก
การกลั่นแกล้งรังแก
การข่มขู่
การข่มขู่
การบีบบังคับ
การบีบบังคับ
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
ในการเป็นการอยู่ของผู้อื่น
ในการเป็นการอยู่ ของผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวน
เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวน
อยู่กับความกังวลแห่งตน
อยู่กับความกังวลแห่งตน
การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี
การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรด
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างพระสัจธรรม
แอบอ้างพระสัจธรรม
และกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
และกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ให้หลงเข้าใจผิด
ให้หลงเข้าใจผิด
หลงยึดติด
หลงยึดติด
ในรูปลักษณะ
ในรูปลักษณะ
รูปธรรมนามธรรม
รูปธรรมนามธรรม
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่ง
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งกิจการโปรดสัตว์
แห่งกิจการโปรดสัตว์
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
ตัดรอนบั่นทอนผู้โปรด
ตัดรอนบั่นทอนผู้โปรด
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ให้สว่างไสวตาม
ไม่ให้สว่างไสวตาม
พระสัจธรรม
พระสัจธรรม
การแอบอ้างองคุณเบื้องสูง
การแอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
หรือเป็นเหตุให้เกิดความอหังการ
หรือเป็นเหตุให้เกิดความอหังการ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
เวทมนต์
เวทมนต์
อำนาจจิตฤทธิเดชทั้งหลาย
อำนาจจิตวิเดชทั้งหลาย
ในการครอบงำจิต
ในการครอบงำจิต
ชักจูงจิตผู้อื่น
ชักจูงจิตผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
ดูดกลืนบารมี
ดูดกลืนบารมี
ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร
ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร
ข้ารับใช้
ข้ารับใช้
หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น
หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
หรือสร้างความมืดมน
หรือสร้างความมืดมน
ความวกวน
ความวกวน
ให้แก่สังสารวัฏ
ให้แก่สังสารวัฏ
ใช้ทุกวิธีการ
ใช้ทุกวิธีการ
ในการผ่องถ่ายวิบาก
ในการผ่องถ่ายวิบาก
หรือเวทนา
หรือเวทนา
ให้แก่ดวงจิตอื่น
ให้แก่ดวงจิตอื่น
เพื่อสร้างความหวาดกลัว
เพื่อสร้างความหวาดกลัว
ความหวั่นไหว
ความหวั่นไหว
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
ความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือซ่องสุมกำลัง
หรือซ่องสุมกำลัง
ในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลาย
ในการจ้องกัดกิ ทำร้ายกำลัง
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระศาสนา
พระศาสนา
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกัน
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะถูกครอบงำ
จะถูกครอบงำ
ถูกชักจูงจิต
ถูกชักจูงจิต
ล่อลวงหลอกลวง
ล่อลวงหลอกลวง
เพื่อนำเอาบารมี
เพื่อนำเอาบารมี
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปเป็นบริวาร
ไปเป็นบริวาร
เป็นทาสรับใช้
เป็นทาสรับใช้
เพื่อไม่ให้สว่างไสว
เพื่อไม่ให้สว่างไสว
ตามพระสัจธรรม
ตามพระสัจธรรม
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
หรือก่อให้เกิดความหวั่นไหว
หรือก่อให้เกิดความหวั่นไหว
แต่ทวงหน่วงรั้ง
แต่ทวงหน่วงรั้ง
ทำให้เกิดความล่าช้า
ทำให้เกิดความล่าช้า
ส่งเสริมความวกวน
ส่งเสริมความวกวน
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือนำไปใช้คัดง้าง
หรือนำไปใช้คัดง้าง
กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม
กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกัน
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกัน
ต่อสังสารวัฏโดยรวม
ต่อสังสารวัฏโดยรวม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น
เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น
ที่ครอบงำข้าพเจ้า
ที่ครอบงำข้าพเจ้า
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ต่อเวรต่อกรรม
ต่อเวรต่อกรรม
ต่อภพต่อชาติ
ต่อภพต่อชาติ
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้อีกต่อไป
ได้อีกต่อไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว
เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
เพื่อรองรับ
เพื่อรองรับ
กิจการโปรดสัตว์
กิจการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง
ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง
ทำคุณไสยมนต์ดำ
ทำคุณไสยมนต์ดำ
เล่นเวทมนต์คาถาอาคม
เล่นเวทมนต์คาถาอาคม
ส่งเสริมความหลงวกวน
ส่งเสริมความหลงวกวน
ใช้ในการวางแผนคิดมิดีมิร้าย
ใช้ในการวางแผน ที่กินไม่ร้าย
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
และครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
นำไปใช้ในการเบียดเบียน
นำไปใช้ในการเบียดเบียน
สรรพชีวิตทั้งหลาย
สรรพชีวิตทั้งหลาย
หรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
หรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และสังสารวัฏโดยรวม
และสังสารวัฏโดยรวม
ต้องตกต่ำลง
ต้องตกต่ำลง
สู่อบายภูมิ
สู่อบายภูมิ
ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
จงประสบแต่ความล้มเหลว
จงประสบแต่ความล้มเหลว
พังพินาศลงโดยทุกประการเทอญ
พังพินาศลงโดยทุกประการเถิด
ขอประกาศถอดถอน
ขอประกาศถอดถอน
ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย
ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย
ที่ถูกภาคมืดภาคมาร
ที่ถูกภาคมืดภาคมาร
หรือภาคส่วนอื่น
หรือภาคส่วนอื่น
ได้นำเอาไปใช้
ได้นำเอาไปใช้
ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิด
ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง
ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
หรือต่อสังสารวัฏ
หรือต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
กำลังและบารมีทั้งหลาย
กำลังและบารมีทั้งหลาย
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
จากพระสัจธรรม
จากพระสัจธรรม
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
คืนสู่สุญญตา
คืนสู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และขอถอดถอนคุณไสยมนต์ดำ
และขอถอดถอนคุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
การสะกดจิตสะกดวิญญาณ
การสะกดจิตสะกดวิญญาณ
ที่เคยกระทำมา
ที่เคยกระทำมา
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หากสิ่งที่ภาคมืดภาคมาร
หากสิ่งที่ภาคมืดภาคมาร
และซาตานทั้งหลาย
และซาตานทั้งหลาย
ได้กระทำกับข้าพเจ้า
ได้กระทำกับข้าพเจ้า
มิใช่สิ่งที่เป็นวิบาก
มิใช่เป็นสิ่งที่เป็นวิบาก
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาในอดีต
ที่เคยกระทำมาในอดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงรองรับ
ทรงรองรับ
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมของเหล่าซาตาน
ขอให้กรรมของเหล่าซาตาน
และภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้น
และภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้น
จงย้อนกลับ
จงย้อนกลับ
ตีกลับ
ตีกลับ
สะกดกลับ
สะกดกลับ
กักขังเป็นพันธนาการ
กักขังเป็นพันธนาการ
ให้หมู่เหล่าซาตาน
ให้หมู่เหล่าซาตาน
และภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
และภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
ได้รับทุกขเวทนาเหล่านั้น
ได้รับทุกขเวทนาเหล่านั้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งทางกาย
ทั้งทางกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัด นี้เป็นต้นไป
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของทุกหมู่เหล่า
ของทุกหมู่เหล่า
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
โดยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี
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 โสโสโส